ครับวันนี้ก็อยู่ในงาน สามร้อย ยอดเมืองไทยไตรแอธลอนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ สาม สนามด้วยกันนะครับ สามร้อย ยอดนี่เป็นสนามที่แรกนะครับของในตัวปีนี้นะฮะจริงๆต้องบอกเลยว่าเป็นสนามที่อยากจะเชิญชวน คนที่สนใจเรื่องของไตรกีฬาเนี่ยนะครับถ้าใครอยากจะเป็นเรียกว่า first time ในการที่จะมา first try เนี่ยนะครับจะมาลงเนี่ยต้องมาลงสนามนี้ เพราะว่าน้ำกระแสน้ำไม่ได้แรงมากนะครับคลื่นก็ไม่มีเท่าไหร่เนี่ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของปั่นเองเนี่ยพวกเนินเองก็น้อยนะฮะรวมถึงว่าการวิ่งเองก็จริงๆไม่ได้มีอะไรที่ต้องขึ้นเขานะครับค่อนข้างที่จะแฟลตมากเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเป็นเป็นสนามที่สนุกมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เริ่มแรกก็ตามนะครับหรือคนที่เล่นอยู่แล้วจริงๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ challenge ในแง่ของ speed นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โอ ดี ก็ดีหรือในแง่ของ sprint ก็ดีนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเรามีอีกสองสนามนะครับก็คือที่ ราชบุรีนะครับแล้วก็รวมถึงที่จันทบุรีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นของเมืองไทยไทรแอธลอนนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาสนุกด้วยกันแล้วก็ลองมาทำอะไรที่ท้าทาย challenge ตัวเองที่มากกว่าแล้วจะเซอร์ไพรส์นะครับว่าทำได้มากกว่าที่ตัวเองคิดเยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นสนุกสนุกครับรวมถึงว่าจริงๆทุกอีเวนต์ทุกครั้งที่ทำเนี่ยนะครับก็จะมีอีเวนต์ของเด็กๆด้วยนะครับน้องๆเนี่ยที่อยากจะลองมาฝึกนะครับก็มาฝึกได้ในวันแรกนะครับคุณพ่อคุณแม่พามาได้นะครับความปลอดภัยก็ดูแลอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับก็อีกครั้งนะครับถือว่าเป็นอีเวนท์ที่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากว่าจะได้ออกกำลังกายได้ดูแลตัวเองนะครับก็ได้สนุกด้วยกันแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวด้วยครับวันนี้ถือว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จบอยู่ที่ จบอยู่ที่ชั่วโมงชั่วโมงยี่สิบสี่นะครับแข่ง sprint นะฮะก็ อันดับอยู่ในประมาณสักสี่สิบกว่ามั้งครับจากเท่าไหร่จะไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็ถ้าไปอายุอยู่อันดับที่สิบนะฮะวันนี้ไม่ไม่ค่อยดีฮะวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ